Beauty Buffet สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพี่เฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพี่เฟิร์นจะมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มผิวกายของแบรนด์ Beauty Buffet นะคะ ซึ่งเซตนี้ถ้าได้ฟังชื่อแล้วจะรู้สึกแบบมีความเจ้าหญิงมากๆเลยนะคะ เซตนี้ชื่อว่าเซต the bakery princess นะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยค่ะ หอมหวานดุจเจ้าหญิงเลย เวลาลูกค้าซื้อไปใช้แล้วเนี่ยเขาจะมีความเป็นเจ้าหญิงมากๆเลยนะคะ สารสกัดหลักๆของเขานะคะ เป็นสารสกัดจากดอกไม้สีขาวถึง 7 ชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่นพวกดอกลิลลี่นะคะ ดอกมะลินะคะ แล้วก็ดอกซากุระนะคะ เซตนี้ใช้ไปแล้วนะคะ มันจะค่อยๆ ปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น และความหอมของเขาเนี่ยยังติดทนยาวนานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยจะมีเป็นตัวครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ตัวบอดี้โลชั่นตัวบอดี้โลชั่นตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับแบบพกพาได้สะดวกสบายและที่สำคัญคือกลิ่นมันหอมมากๆเลยน้องๆ มันติดทนกับผิวได้ยาวนานด้วยนะคะ เนี่ยพี่เฟิร์นทาให้ดูนะคะ กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ความหอมหวานยาวนานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมีอาบน้ำมีโลชั่นแล้วเราก็จะเป็นส่วนผสมของพวกน้ำหอมนะคะ น้ำหอมตัวแรกเลยตัวนี้จะเป็น body mist นะคะ body mist คืออะไรคะ body mist คือน้ำหอมที่ใช้ฉีดบริเวณนะคะ ผิวกายของเรานะคะ แล้วก็เส้นผมของเราได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ เราใส่หัวน้ำหอมถึง 4.5% เลยนะคะ ติดทนยาวนานประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำหอมนะคะ เป็น Eau de Cologne นะคะ โคโลนไม่ได้หมายถึงที่ทาบริเวณรักแร้นะคะ แต่อันนี้เป็น Eau de Cologne เป็นระดับหัวน้ำหอมนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยติดทนยาวนานแน่นอนนะคะ ความหอมใส่หัวน้ำหอมถึง 5.5% เลยนะคะสำหรับตัวนี้เราสามารถฉีดบริเวณผิวกายของเราได้เลย หรือว่าเป็นจุดชีพจรของเราก็ได้นะคะ นี่ลักษณะขวดจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็แนะนำลูกค้าเลยสามารถฉีดตรงจุดชีพจรได้เลยนะคะสองตัวนี้ต่างกันยังไงคะพี่เฟิร์นตัวแรกนะคะเป็น body mist สามารถฉีดผิวกายแล้วก็เส้นผมได้นะคะ หัวน้ำหอมเนี่ยเขาจะน้อยกว่าตัว Eau de Cologne ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมเลยนะคะ จะให้ความติดทนได้ยาวนานกว่านะคะ ทั้งเซตนะคะ ถ้าใช้ควบคู่กันแล้วนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆ ปรับให้กระจ่างใสขึ้น และทำให้ผิวของเราเนี่ยหอมมากๆ รับรองนะคะ เดินผ่านใครก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าต้องเหลียวมองแน่นอนนะคะสำหรับเซต The Bakery Princess นะคะ คลิปนี้นะคะพี่เฟิร์นก็ได้แนะนำความรู้สินค้าของ The Bakery Princess ให้ครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ Beauty Buffet ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย